สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปันจะพามาฉีดพ่นไล่หนอนไล่เพลี้ยไล่แมลงต่างๆนะคะ ที่มากินใบผักของเรานะคะ และได้ผลอย่างดีเลยนะคะ เราจะมาไล่แบบปลอดสารพิษเป็นสมุนไพรวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็จะใช้สมุนไพรนะคะ สมุนไพรของยายปังก็จะมีกระเทียมหนึ่งหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหอมนะคะ หัวหอมนะคะ เป็นหอมแขกหอมแดงหอมแบ่งอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ที่เรามีอยู่ในบ้านเนาะ อย่างหนึ่งนะคะยายปังก็จะใช้นมรสจืดนะคะ เป็นสารจับใบค่ะ ถ้าใครไม่มีนมรสจืดนะคะ ให้ใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ เราจะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ยายปังก็จะใช้ครกตำนะคะยายปังก็จะเอากระเทียมใส่ลงไปหนึ่งหัวนะคะ หนึ่งหัวใหญ่ๆยายปังก็จะเอาใส่ลงไปหนึ่งหัวเลย ถ้าเกิดใครไม่ใช้ครกตำนะคะ เราใช้เครื่องปั่นก็ปั่นได้เหมือนกันนะคะยายปังก็จะใช้หอมแดงนะคะ อันนี้หัวเขาจะเล็กหน่อยก็จะตำง่ายนะคะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งกำมือ ถ้าเป็นหัวใหญ่ก็สักสองสามหัวก็ได้ค่ะส่วนน้ำนะคะยายปังก็จะใช้หนึ่งลิตรนะคะ ในขวดนี้ก็หนึ่งลิตรพอดีเนาะยายปังก็จะเอาเทใส่ในกระเทียมเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้กระเทียมหัวหอมนะคะ กับน้ำเนี่ยค่ะ ให้เข้ากันให้ดีเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปกรองนะคะยายปังก็จะใช้ผ้ากรองไม่ให้กระเทียมหัวหอมไปตันหัวฉีดพ่นนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีผ้าขาวบางนะคะ เราก็ใช้เศษผ้าอะไรก็ได้นะคะ กรองได้ค่ะ ส่วนกากกระเทียมหัวหอมนะคะ ที่เรากรองน้ำแล้วเนี่ยค่ะ เราใช้โรยโคนต้นไม้ได้เลยนะคะ ป้องกันแมลง กรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำกระเทียมหัวหอม มีกลิ่นฉุนมากเลยนะคะ เราก็ใช้ที่ฉีดพ่นเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาเทใส่เลย เทลงไปเลยค่ะ ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำหนึ่งลิตรอยู่แล้ว นี่นะคะ น้ำที่ยายปานเตรียมไว้ก็หนึ่งลิตรนะ ไปเลยค่ะ นะคะยายปางก็ใช้สารจับใบค่ะ เป็นนมรสจืดนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีนมรสจืด ใช้น้ำยาล้างจานก็ได้ค่ะ ยายปางก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลย เดี๋ยวเราจะไปฉีดพ่นป้องกันแมลง ไล่พวกเพลี้ยหนอน นี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปฉีดพ่นนะคะ ให้เขย่าขวดก่อนค่ะ เราจะไปฉีดพ่นกันเลยนะคะ ทางก็จะใช้นี่เลยนะคะ หัวหอมกระเทียมของเรานี่แหละค่ะ ฉีดพ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดโอ้โหร่วงเลย เห็นไหมคะ ตัวงอหมดเลย ส่วนหัวหอมกระเทียมของเราฉีดพ่นได้ทุกวันเลย เพราะเราใช้สมุนไพรไม่ได้ใช้สารเคมี ถ้าเกิดใครมีเวลานะคะ ก็ฉีดได้ทุกวัน ถ้าไม่มีเวลา สองสาม วันฉีดครั้งก็ได้ค่ะ ส่วนกากกระเทียมหัวหอมนะคะยายปางก็จะใช้โรยเลยค่ะ ใช้โคนต้นเลย ถั่วพูของยายปานต้นนี้นะคะ กำลังมีเพี้ยเลยค่ะ แต่ดกมากเลยนะคะ ลูกเขาจะยาวมากเลยค่ะ ยายปานจะให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าถั่วพูต้นนี้เขาจะยาวแล้วก็จะกรอบอร่อยนะคะ ต้นนี้นะคะ ออกดอกเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ลูกเขาจะยาวมาก เป็นเพี้ยนะคะ เพี้ยดำแบบนี้เลยเนี่ย มาจับที่ลูกถั่วพูเนี่ย เอ้ยนี่ไงเห็นไหม จับเยอะมาก เพี้ยดำเยอะมากเลยนะคะ เป็นเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยดำเนี่ยค่ะเยอะค่ะ กำลังดกเลย กำลังน่ากินเลยนะคะ ลูกของเขาเนี่ย จะใช้ฉีดพ่นเลยนะคะ ให้ฉีดพ่นแรงๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ฉีดเลย ฉีดเลยค่ะ ให้ฉีดนะคะ สองสามวันครั้งนะคะ ฉีดบ่อยๆได้ทุกวันยิ่งดีเลยนะคะ ให้ฉีดเหนือลมนะคะ อย่าฉีดใต้ลมนะคะ
หัวหอมกระเทียมนะคะจะเข้าตาเราได้นะคะ จะแสบมากเลยนะคะ จะมีกลิ่นฉุนด้วยนะคะ แมลงก็จะไม่ค่อยชอบนะคะ พวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงต่างๆเนาะ
ต้นนี้นะคะ ลูกเขาจะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยาวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวปังก็ยาวไว้ทำพันธุ์เนาะ เนี่ยลูก สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ยายปังก็จะพามาดูเพี้ยนะคะ ที่ยายปันฉีดพ่นไปนะคะ หลุดร่วงไปเลย แต่เราใช้สมุนไพรแบบนี้นะคะ เราเก็บผักของเราไปกินได้เลยค่ะ ยายปังก็จะเก็บถั่วพูไปกินด้วยนะคะ วันนี้ ถั่วพูลูกอ่อนๆแบบนี้ ยายปังก็จะเก็บไปกินเลย ถ้าเกิดเราจะปล่อยเขาไว้นะคะ แค่วันสองวันแค่นั้นเอง ลูกเขาก็แก่นะคะ แล้วก็จะไม่อร่อย ถ้าเกิดเราเอาลูกเล็กๆแบบนี้ไปกินนะคะ กรอบอร่อยมากเลย นะคะ ยายปังก็จะเก็บไปกิน เราปลูกปลอดสารพิษนะคะ เราใช้สมุนไพรฉีดพ่นเนี่ยค่ะ ปลอดภัยด้วย
สูตรนี้ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ป้องกันพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลง ต่างๆเนี่ยค่ะ
ใช้ฉีดพ่นกับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ฉีดได้ทุกวันเลยค่ะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปันปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ